น้ำเงินจะเป็น ประเภทหนูไม่กลัวน้ำร้อนครับหมอ
ก็ หนักๆแรงๆครับ
หนักเลย
เวทพิกัด 147 ปอนด์
มีโอกาสโดนมีโอกาสโดน
มีโอกาสโดนทั้งคู่
แล้วก็ขอขอบคุณครับสำหรับ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะครับขอบคุณกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็คณะกรรมการกีฬามวยนะครับขอบคุณสมาคมมวยอาชีพแห่งประเทศไทย และสุดท้ายครับบริษัทเจ้าคิงคุณนฤทธิ์วงศ์ประเสริฐครับ และก็ทีมงานจังหวัดตากเทศบาลเมืองตากครับขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนโดยเฉพาะ
น็อกไม่น็อกนับไม่นับติดตามครับคู่นี้ ใหญ่ๆมาแล้วครับ แดงทหารเอกน้ำเงินนำชัย โอ้โหทักทายด้วยหมัดซ้าย ฮุกซ้าย ทหารเอก เจาะยางล่าง นำชัย จะครบยกหรือไม่ครับ แม่ถ้าเป็นภาษามวยก็เรียกว่าใจพี่ใจน้อง ถ้าน้องไม่กลัวพี่ น่าจะได้ชมของดีครับ ทีบ ของมันโดนกันได้ครับ เจาะยางล่าง นำชัย ขึ้นบนสัตว์มาเจอเสียบคืน ของมันโดนกันได้ครับ แม่ขยับเดินหน้าเข้าหาครับ มั่นใจเลยครับทหารเอก แข้งขวามาครับทหารเอก แม่มันต้องโต้ต้องคิด โอ้โห มาอีกแล้วครับของหนักของแรง ขยับ ออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออก แข้งมาซ้ายนี่พอได้ หมัด โอ้โหเน้นทุกลูกเลยครับทหารเอก นำชัย
โอ้โห
งานเข้าแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห
ขาสั่นเลยครับอย่างนี้
โอ้โห
จำลุง
ซ้าย
โด่งได้หรือยังเนี่ยเอา
ซ้ายตวัดขึ้นบน
โอ้โห
ซ้ายตวัดขึ้นบน
ใครจะคิดครับ
โอ้โห
ใครจะคิดครับเม็ดนี้
ขึ้นมาดัชนีหลักทรัพย์นำไปอยู่ประมาณ 5-6 ช่วงตัว มา
เอาละครับเกมเปลี่ยนเลยครับอย่างนี้
ใจพี่ใจน้อง
ทหารเอกเกียรติชัดชัย
โอ้โห
บวกแน่เลยครับอย่างนี้ครับ10 แต้มแน่นอน
ท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับ ขึ้นมาดัชนีหลักทรัพย์แดงนำไปอยู่ประมาณ5ช่วงตัว
โอ้โหไปโดนอย่างนี้ครับ
5ช่วงตัวครับ
ก็เรียกได้ว่าเทียนแดงชี้แดง
เอาแล้วครับ
โอ้โห
ของมันโดนกันได้
ของมาโดนกันได้ครับ
อย่างนี้ที่ครับบอกแล้วนะครับ
แดงมาดีๆครับโอ้โห
โอ้
เดี๋ยวผมแนะนำอย่างนี้
ว่า
ถ้าน้ำเงินเต้น2ยก แดงนี่งงเลยนะ โอ้โหงานเข้าลุงโด่งเกียรติชัดชัยแล้วครับ
มาแล้วครับแดง
งานเข้าทีมงานลุงโด่งเกียรติชัดชัยแล้วครับ
เอาแล้ว โอ้โหหน้าตู้นี่ไปถึง 5-6 ช่วงตัวครับ
ผลคะแนนออกมาแล้วนะครับ
ก็เป็นตามหลักไปนะครับมุมแดงครับ19ครับ90ครับ
โอ้โห
ก็เรียกได้ว่าที่เรา
30
ปกติมวย5ยกนะครับถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโดนนับนะครับจะเสีย 2คะแนน
ก็จะ เสีย2แต้ม
แต่ถ้าเป็นมวย3ยกนะครับจะเสีย1แต้ม
ดังนั้นนะครับก็เรียนให้ทราบตามนี้นะครับ
โอ้โห ทีมงานลุงโด่งเกียรติชัดชัย
เรียกว่าถ้า ไม่มีการฟิตซ้อมมาดีๆนี่ผมว่าไม่ลุกเลยนะแค่
หลับแล้วครับ อย่างเรานี่หลับแล้ว
โอ้โห ลุงโด่งทำอะไรยิ้มอย่างเดียวแล้วลุงโด่งตอนนี้
โอ้โหเข้ามาตัวเดียวครับ
มา
ไปโดนฟ้าผ่า ฟ้าผ่าเลยครับอย่างนี้ครับ เอา
แดงทหารเอกน้ำเงินนำชัย
กระดูกกระเดี่ยวประสบการณ์นี่อยู่ที่ทหารเอกทั้งหมดทั้งมวล แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอย่างนี้ครับ เวลาที่เหลือครับ เวลาที่เหลือจะเป็น เอาคืนแล้ว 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 โอ้โดนไปครับ ขาสั่น กันครับนำชัยครับ ต้องบล็อก ต้องบล็อก ต้องบล็อกให้ดีๆครับ โอ้โหโอกาสอย่างนี้ โอกาสอย่างนี้ ไม่พ้นยกครับตรงนี้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ นำชัยตัวแทนจากจังหวัดตาก ทหารเอกตัวแทนจากจังหวัดกำแพงเพชร มาเสียบเข่าเจอหมัด มา ถีบ มา ยังไง สับเจอเสียบ
เอา ตีหนักตีแน่น นำชัย ทหารเอกเข้ามา เยี่ยมหมดนะเยี่ยมหมดนะ โอ้ โอ้ ดูแล้ว งานเข้าแล้วทหารเอก งานเข้าแล้วทหารเอก
โอ้โห บริเวณ
เอาเสียบซ้ายมา
ใต้ตาซ้ายของนำชัยนี่
ไฟเลี้ยว
เป็นลูกมะกรูดไปแล้วครับ เฮ้ย ยังไง เฮ้ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ มา ทีม ทหารเอก นำชัย นำชัย โอ้โห เฮ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีก สุดยอด สุดยอด มา มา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  เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหซ้ายยาวๆถีบ หมัดมา งงเลยครับทหารเอก
นารายณ์หยั่งเสียงครับ หมด
โอ้โห
ยกที่สองโอ้
โอ้โห
งานเข้า งานเข้า
ก็ ในโอกาสนี้นะครับเราจะมี พิธีมอบรางวัลไหว้ครูสวยงามนะครับขอเรียนเชิญท่านผอ.ชลพัฒน์ใจงามนะครับท่านให้เกียรติมอบรางวัลให้กับ นักมวยที่ไหว้ครูสวยงาม
คือใครเอ่ย
เจ้า
เราคณะกรรมการเราตัดสินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดำดงนะ
อ้าว
ธิดาพลอยครับเพื่อน
ธิดาพลอยขึ้นรับรางวัลไหว้ครูสวยงามครับ
เชิญด้านนี้ครับรางวัลครับรางวัลครับรางวัลด้านนี้เลยครับ
จากท่านผอ. ด่วนเลยครับด่วนเลยครับ รางวัลไหว้ครูสวยงามจากท่านผอ.
จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกเสียจากว่าดำดงครับรับไป 1,000 บาท นะทางด้าน
อ้าวผลคะแนนกรรมการทั้ง3ท่าน
ออกมาแบบนี้ครับ
ลุ้นระทึกเลยครับแบบนี้
ยกแรกนี่น้ำเงินนำไปนะครับ มายกที่สองครับก็เป็นอันว่านะ แดงนำครับอย่างนี้ครับ
ไม่นับนะชิงดำ
ได้กันคนละยก
19-19 ทั้งสามเสียง
ได้กันคนละยกนะครับ
ครับก็ ยกสองนี่เป็นคะแนนเป็นของแดงครับ
ก็เรียกได้ว่ายกสุดท้าย หาผู้ชนะ
ก็ ชนะคนละยกครับอย่างนี้ครับเอา ชนะกันคนละยกครับยกแรกน้ำเงินได้ ยกสองแดงมา เอายกสุดท้ายมีเท่าไหร่ใส่เหลือให้หมดเอา
เอาละ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
โอ้โห ถ้าต่อยกัน5 ยกอะไรจะเกิดขึ้น
คู่นี้มีโอกาส
เอา
เดินนอกรอบแน่
ฟ้าผ่าในจังหวัดตากได้เลย
ยกสุดท้าย
เอา เฮ้ยเข้าใน เข้าใน เข้าใน เอา ทหารเอกนำชัย
สี่ครับ ขวา
เฮ้ย
เอาหมัดซ้ายลักไก่ ลักไก่โอ้มีแข้งครับ ไม่แน่นะอาจจะได้ฉายาใหม่นะครับ
โอ้โห
จอมบัตรเสีย ทางด้านโอ้ย แข้งนี้นำชัยโดน คืนไม่คืน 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 โอ้ยยกเดียวลูก ยกเดียวเร็ว
โอ้โห
โอ้ยสัก
เอาละ
ว่าไงบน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 นิดหนึ่งบนนิดหนึ่ง
ต้องทำต้องออกอาวุธเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
2 เม็ดยังไม่โต้ครับ
ทหารเอก
หาเด็ก โดนไป
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเกิดขึ้นเฮ้ย เฮ้ย มา เอา ลงเท้าเสียเวลาลงแข้งลงขานี่ ลำบาก ลำบากเอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลำบากเจอลูกนี้
โอ้โห สุดยอด
ทีมงานบอกอีกดอกหนึ่งเอา โอ้มาด้วยลูกเตะสองชั้น ซ้ายทีบ ไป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 แบบนี้ไปไป เฮ้ยเฮ้ย ยา ไอ้ยา แบบนี้ แบบนี้ กรรมการจะออกยังไง กรรมการจะออกยังไง เอาแล้วเอาแล้วอาเด็ด อาเด็ด อัพไปเสียบขวาไป โอ้ แล้วคุณคิดว่าใครเอาชนะ
โอ้โห
แบบนี้
สุดยอด สุดยอด หมดหรือยัง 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 มีปิดท้ายอีกทีไหมครับ เฮ้ย
ถ้าเป็นมวยห้ายกบอกว่าน้ำเงินนี่ได้ตูดลูกนับ แต่นี่ไม่เกี่ยว
โอ้โห
ไม่ได้มวยไทย3 ยก
เดี๋ยวเรามารอลุ้นคะแนนกัน โอ้โห ตั้งแต่คู่หนึ่งยันคู่หก
โอ้โห
โอ้
วันนี้ เรียกว่าสมศักดิ์ศรีทุกรุ่นเลยครับ กับการรวบรวมคะแนนทั้ง3ท่าน
กรรมการ3ท่านจะออกแบบไหนครับ เดี๋ยวเราฟังผลการประกาศการให้คะแนนอย่างเป็นทางการ
ผลการแข่งขัน ผู้ชนะ น้ำเงิน น้ำเพชร น้ำมันเกียรติตัวแทนจากจังหวัดตาก
ในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับท่านให้เกียรติมอบป้ายเงินรางวัล ให้กับนักมวยทั้งคู่ด้วยครับ
เอาการ ออกคะแนนนะครับ อาจารย์มนพมันแก้วให้เหลี่ยม 28 น้ำเงิน 29 อาจารย์อดิศักดิ์เกียรตินิ่มให้ 28 29 ครับ แล้วก็อาจารย์พินิจสุริยามีให้ 28 29 เป็นอันว่านะครับน้ำเงิน
โอ้ ที่สุดแห่งที่สุดครับ
ครับ
ของมันโดนกันได้
โอ้ จบแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มีโอกาสหน้า
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับจบแล้วครับในค่ำคืนนี้เป็นกิจกรรมดีของการกีฬาและการท่องเที่ยว ก็ได้ส่งเสริม เรียกว่า หวังว่าปีหน้าเราจะได้มีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นอีก ผมลงเหนือศักดานีครับ
ผมบุญใจลูกและแม่สายเราครับ
ผิดพลาดประการใด
ต้องขออภัยไว้ในที่นี้นะครับสิ่งไหนที่ดีๆเราพากันเอาไปพัฒนานะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีจบลงตรงนี้ครับสุขสวัสดีไปก่อนท่านผู้ชม